ครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราเป็นชุดนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและและเทคโนโลยีสตูลนะคะ วันนี้เราจะมาพามาศึกษาดูงานหน้าสวนผักตาหวานนะคะ และวันนี้เราได้ยืนอยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะคะให้พี่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมศักดิ์จันทรักษ์ครับผมเป็นเจ้าของสวนผักตาหวานนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อยากจะสอบถามว่าในสวนผักเนี่ยมีผักอะไรบ้างคะตอนนี้
เอ่อมีจำพวก green oak red oak butterhead mini cos แล้วก็จำพวกผักไทยหรือว่าอ่าผักกาดขาวผักกวางตุ้งแล้วก็ผักคะน้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเสริมมาด้วยเมลอน
อ๋อมีเมลอนด้วย
เมลอนด้วย ครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่พาไปดูสวนนิดนึงนะคะ
ดูแปลงผัก
ได้เลยครับ
อ่าไปค่ะเดี๋ยวตามมาดูเลย
ได้ครับ
นี่อันนี้เป็นผักอะไรคะ
โอเคก็ได้
อ่าตัวนี้เป็น green oak ครับผม
เป็นโอ๊กแล้วนี่
เป็นพวกผักสลัด
อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้ถึงอายุการเก็บเกี่ยวประมาณสามสิบห้าวันถึงสี่สิบวัน
อืม
อ๋อ
สวยดีครับสวยดี
อันนี้เป็นผักสลัดใช่ไหมคะ
ตระกูลสลัดครับผม
ตอนนี้ทางสวนเนี่ยได้จัดส่งจำหน่ายไปที่ไหนบ้างคะตอนนี้
อ่าหนึ่งเซ็นทรัลหาดใหญ่โรบินสันหาดใหญ่แล้วก็แมคโครหาดใหญ่แล้วก็แมคโครสตูลแล้วก็พ่อค้าตลาดแถวแถวศาลากลางแล้วก็หน้าธกสสตูลแล้วก็ในโรงพยาบาลสตูลด้วย
อ๋อ
แล้วก็ ลูกค้าแถวแถวบ้านเราคือไอโรงพยาบาลควนกาหลง
อืม
อันนี้ก่อนลงแปลงเราต้องเพาะในถาดทำ
เพราะในตลาดหลุมก่อน
ถาดปลูกอ๋อ
อ๋อต้องเพาะก่อน
ก็ถาดหลุมนะครับ
แล้ว
การเตรียมเตรียมเตรียมเมล็ดพันธุ์แล้วก็เตรียมต้นกล้าแล้วก็ลงฐานหลุมแล้วก็มาลงแปลงอีกที
อยู่ในถาดหลุมประมาณกี่วันคะ
เจ็ดวันครับผมแล้วก็อยู่ใน
วันแล้วก็ลงแปลงได้เลย
ไม่อยู่อยู่ในในในการเพาะเพาะเพาะต้นกล้าเล็กอ่ะเจ็ดวันแล้วก็ลงถาดหลุมเจ็ดวันสิบสี่วันวันที่สิบห้ามาลงแปลงครับผม
อ๋อก่อนจะลงแปลงต้องใช้เวลาสิบสี่วัน
อ๋อ
ใช่
ครับครับไม่ง่ายไม่ง่าย
อันนี้จะไม่ถามไม่ได้เลย อยากจะถามถึงความเป็นมาที่มาสร้างแปลงผักตรงนี้ค่ะ มาทำกิจการตรงนี้ค่ะ
อ๋อเริ่มอันดับแรกก่อนแล้วก็ทำอยู่ที่ซอยแปดที่บ้านซอยแปดแล้วก็
อ่าครับ
ตรงนี้เป็นสวนยางพาราแล้วก็รู้สึกว่าอาชีพนี้มันเริ่มเริ่มไปได้ก็เริ่มอ่าโค่นยางล้มยางพาราแล้วก็มาเริ่มสร้างอ่าเริ่มสร้างสวนผักตาหวานแล้วก็เริ่มสร้างโรงเรือนแปลงผักขึ้นมาก่อน
ครับ
แล้วก็ต่อต่อจากนั้นมาก็เป็นการ อ่าต่อเติมด้วยการทำเมลอน ปลูกเมลอนมาสามสี่รอบ
ค่ะ
อ๋อเมลอนนี่ได้ปลูกไปสามสี่รอบแล้วก็ส่งที่ไหนบ้างคะเมลอนนี่
สี่รอบแล้ว ลูกค้าทั่วไปโรงพยาบาลด้วย
อ๋อ
อันนี้เท่าที่ดูในคลิปมาวันก่อนคร่าวๆมีการจองล่วงหน้า
ค่ะ
จองหน้า
ต้องจองล่วงหน้า
จะได้ตอน
จองหน้า
ใช่ครับ
นี้ไม่มีลูกอยู่นะคะพี่จริงเราจะได้ไปดูลูก
ไม่ไม่ทันรอบนี้
ที่ปลูกมาที่ผ่านมารอบล่าสุดรอบที่สามก็ปลูกได้ประมาณสี่สายพันธุ์
อืม
มีไข่ทองคำแล้วก็แสนหวานเอ่อเรนโบว์สวีทแล้วก็หยกขาว
แล้วเป็นข้างหน้าเป็นอะไรคะ
อืม อ่าครับ
ค่ะ
เป็นมินิคอส
จะดูข้าง
อ่าสำหรับตัวนี้ตัวนี้เป็นตระกูลผักสลัดด้วยเป็น mini cos ครับผม
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
mini cos แล้วก็ตัวนี้เป็นกวางตุ้ง
อ๋อครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ราคาอยู่ยังไงคะ
ขายกิโลละร้อยตลอด
อ๋อ
ตั้งไอเหมือนกันไหมราคา
อ่าถ้าเป็นจำพวกผักสลัด
เอ่อ
กิโลเท่ากัน
ราคาเดียวกัน
แล้วก็เป็นถ้าเป็นอ่า
อ๋อ
ผักกวางตุ้งหรือว่าผักกาดขาวก็จะกิโลละห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้คือปลอดสาร
เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นปลอดสารพิษก็เป็นอินทรีย์แท้
แล้วโรงเรือนเราเป็นแบบเปิดอย่างนี้หรือว่าอ๋อ
ใช่ใช่เปิดเปิดเลย
แบบนี้ตลอด
เปิดเลยใช่ไหมคะ แล้วระหว่างการเตรียมดินปลูกเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ตากหน้าดินแล้วก็พลิกกลับหน้าดินตาก ตากตากอ่าตากหน้าดินสามชั้นชั้นแรกชั้นสองชั้นสาม ครับ แล้วก็หลังจาก
แล้วดินนี้
ไม่เอาลง
ไม่แล้วดินนี้เราต้องผสมกับ
ผสมก็แยกผสมอ่าวัตถุดิบใหม่ แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยหมักใหม่อีกที
ครับหลังจากปลูกไปแล้วรอบนึง
อ๋อ แล้ว แล้วหลังจากเราเก็บเกี่ยวผักแล้วแล้วดินเราเอากลับมาใช้ไหมต้อง
ใช่ไหมเนี่ยหกปีแล้ว
อ๋อคือนี่ใช้ดิน
อืม
คือปรับปรุง
เดิม
ใช้ดินเดิม
ใหม่ได้ปรับปรุงใหม่ปรับปรุงใหม่
ดินซ้ำ
แต่
อ๋อ
เป็นดินใหม่
ผักก็
แค่แค่แค่เพิ่มแบบสารอาหารเข้าไป
อันนี้ที่สังเกตนี่คือปลูกบนกระเบื้องใช่ไหมคะ
เพื่อวัตถุดิบ เป็นกระเบื้อง
อันนี้ก็เรียกพืชยกแคร่
อ๋อพืช
ใช่ใช่ปลูกแบบยกแคร่
คือระบบน้ำนี่เราเป็นระบบสปริงเกอร์เลย
ดูนี่จะเห็นว่ามีผักกาดด้วย
เป็น mini mini สปริงเกอร์ฝอย
ในใน
อ๋อ
ก็จะทำแบบไอ้สลัดโดใช่ครับ
สลัดใช่ไหม
ใช่
อืม
ผักสลัดผักสลัด
สลัดโด
สำหรับทำสลัดโรล
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้อ่ามันจะเริ่ม อ่า red oak นี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็น green oak จะเจอลูกใบจุดเยอะแล้วก็กับ butterhead
อ๋อครับครับครับ
นี่ขนาดนี้กี่วันค่ะ
อันนี้ประมาณยี่สิบห้าวัน
อ๋อนี่จะครบเดือนแล้วได้ต้น
อืม
ใช่ยังไม่เก็บเกี่ยวเลย
ประมาณนี้อายุเต็มวัยมันเท่าไหร่ครับ
ตล
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันจำหน่ายได้ ครับ
ทีนี้ลงได้กี่วันแล้วคะ
ถ้ามันได้อันหนึ่งอาทิตย์
อ๋อ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ มันเข้าขาวแล้วมันจะสูง
อืม
มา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 
อ๋อหอยจีดีก็คือหอยทากตัวใหญ่ๆนะ
นู้นใครใคร
ไม่ไม่
อ่านี่คือศัตรูพืชตัวหนึ่งนะครับ
อืมนี่คือปัญหาอุปสรรค
นี่คือศัตรูพืชตัว
หอยเจดี
ปัญหาอุปสรรคในการปลูกผัก
หนึ่งครับเขาเรียกหอยเจดีนะครับ
หอยเจดี
นี่มีอะไรบ้างคะ
บ่อยนี่ก็คือหอยใช่ไหมคะ
ครับหอยเจดีหอยเจดีครับ
เนี่ยจะเป็นหอยเนี่ยนะ
หอยเจดีแล้วก็จะพวกเปลี้ย
หอยเจดีหอยเจดี
เปลี้ย
อืมเราจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างอะคะ
แต่ว่า อ่ามีวิธีการแก้ยังไง
ตัวนี้เห็นว่าเขาบอกว่าใช้อ่า ไอ้ผงผงกาแฟ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่เอามาใช้เพราะว่าต้องไปถามต้องถามของกรมวิชาการก่อนเพราะว่าผมเป็นใต้ใบอินทรีย์แล้ว
กาก ว่ามัน อ่าว่ามันจะมีกฎตรงนั้นไหม
มีเป็นอินทรีย์ออร์แกนิกตรงนี้เป็นแปลงนี้เป็นอินทรีย์ออร์แกนิกประมาณสี่ไร่
อ่า ครับ
รับรองพืชสิบสามชนิด
อืม ครับ
แล้วก็ต้องถ้าหากว่าจะใช้จะพวกอ่าของที่มาจากโรงงานต้องถามของกรมวิชาการก่อน
อ่าเพราะเราอยู่ในหมวดหมวดตรงนั้นใช่ครับใช่ครับ
มีสารปนเปื้อนสารเคมีอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมตรงนี้พื้นที่รวมประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่ไร่
พื้นที่รวมตรงนี้สี่ไร่
สี่ไร่แล้วก็เปิดเปิดตรงนี้ให้เป็นถนน หนึ่งไร่แล้วก็ฝั่งนู้นหนึ่งไร่ตรงนี้สองไร่แล้วก็ตียาวฝั่งนู้นอ่ะ
อ่า ครับทั้งหมดพื้นที่สี่ไร่
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นแปลงปลูกประมาณสองไร่
สามสี่
สี่ไร่อ๋อ
สี่สี่ไร่นี่รวมทั้งห้องอบรมแล้วก็ลงเมลอนด้วย
อ๋อ
เนี่ยโรคใบจุดนั่นมาจากรามเนี่ยอันนี้ butterhead ตัวนี้ นี่โรคใบจุดตัวนี้
อ๋อแล้ว
ปัญหามาจากปัญหามาจากอ่าฝน
อ๋อ
สภาพอากาศ
เชื้อโรคมันมากับน้ำฝน
ใช่มันเป็นมันเป็นอ่าแบคทีเรีย
มัน มันเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
หรือว่าไอหรือว่าจะพวกไอ เชื้อรา
ครับ
แต่เอิญบังเอิญเราต้องไปถึงเอง
อ่านี่อยากจะถามว่าปุ๋ยที่ใส่อะค่ะ ทางไร่เนี่ย เน้นเน้นเป็นปุ๋ยอะไรคะ
อ่าสำหรับผักยกแคร่ที่สวนผักตาหวานนะครับ จะใช้เป็นส่วนมากคือเป็นปุ๋ยหมัก น้ำหมัก สองอย่าง มีปุ๋ยหมักคือมีปุ๋ยหมักไอ้ขี้วัวหรือว่าปุ๋ยคอก
ครับ
อ่าต้องหมักทิ้งไว้ประมาณสองเดือน
อืม
แล้วก็เป็นอ่าขี้ไก่แกลบหมัก อ่าทิ้งไว้ประมาณสองเดือนกว่าจะเอามาใช้
ครับ
แล้วก็หมักหนึ่งเดือนแล้วก็อีกหนึ่งเดือนหนึ่งแพ็คใส่ชอกกระสอบ แล้วก็อ่าพาไปบรรจุตั้งทิ้งไว้ประมาณอีกหนึ่งเดือนกว่าจะมาใช้ได้
อ๋อตรง
แล้วก็ส่วนส่วนฮอร์โมนที่จะฉีดพ่นอ่ะ อ่าตัวเนี้ยต้องใช้แบบฮอร์โมนนมสด กับอ่า น้ำหมัก ปลาแล้วก็น้ำหมัก อ่าเศษอาหาร
อืมครับ
สำหรับน้ำหมักสำหรับน้ำหมักอ่า สำหรับน้ำหมักไอ จุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็
อืม
น้ำหมักอ่าสังเคราะห์แสงหรือว่า น้ำหมักยาสูบตัวเนี้ยไอตัวนี้มันเป็นแล้วแต่แต่ละแต่ละประเภทที่จะเอามาใช้ ถ้าเป็นน้ำหมักยาสูบหรือน้ำหมักเหล้าขาวตัวนี้จะเป็นการไล่แมลง
อืม
แต่ถ้าเป็นน้ำหมักปลากับน้ำหมักอ่าเศษอาหารจะเป็นน้ำหมักบำรุงต้น หรือว่าเป็นฮอร์โมน
ผม เป็นฮอร์โมน
แล้วก็ฮอร์โมนนมสดตัวนี้จะฉีดพ่นพร้อมกับน้ำหมักปลาแล้วก็น้ำหมักอ่าเศษอาหาร
อ่าครับครับ ในส่วนของครับต่อเนื่องเลย
อ่าอันนี้เป็นเสาวรสพันธุ์บรูไนไทยแอปเปิ้ลรสรสชาติหวานสีม่วง
อันนี้สีม่วงใช่ไหมครับ
สีม่วงรสชาติหวาน
เป็นลูกสีม่วง
อ่าท่านนายกอบตก็มาชิมแล้ว รอบก่อน
ท่านนายกพาก็มาชิมอยู่
มาชิมแล้ว
ครับ
ท่านนายก ท่านนายกมัจจปาพงศ์
ของของ นายกอบตนายกอบตตรง
บรูไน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 ไทยแอปเปิ้ลรส
พันบูนายไทยเปิ้ล
รส สีม่วง รสชาติหวาน
อืมครับ
แล้วก็ท่านนายกอบตท่านนัทปาพงศ์
นัทภาพงศ์
ก็ไอปั่นชมสวน
อ่า
อ๋อ
ก็มาชิมแล้วรอบก่อนใช่
ที่ที่รอบก่อนรอบก่อนใช่ใช่
แล้วก็ท่านรองผู้ว่า เอฟ ซี เสาวรสลูกแรกที่ออกจากแปลงท่านได้ชิมลูกแรกเลย
อืม อ๋อ
อ๋อ
ท่านพิเชษ
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมาก
อ่าท่านฝ่ายกรมนฝ่ายความมั่นคง
ครับ
ครับมาชิมลูกแรกเลย
อ๋อนี่คืออันนี้รอบแรกหมดไปแล้ว
รอบสองรอบสอง
อันนี้กำลังปลูกรอบสอง
รอบสอง
ครับเป็นพันธุ์บูไนนะครับหวาน
เป็นบูนายไทยแอปเปิ้ลรสชาติหวานแล้วก็ เก็บจากต้นแล้วก็มาถึงผ่าแล้วก็กินได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องใส่
หวานกินได้เลย
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
อืมไม่ต้องใส่เกลือ
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ไม่ต้องใส่เกลือ
ไม่ต้องหยอดเกลือ
ไม่ต้องใส่พริกใส่เกลือเพราะรสชาติหวาน
อ่าพันธุ์นี้ได้มาจากอาจารย์คำนึงนวลมณีจากอ่าจะนะหรือว่าแถวสงขลา
ครับ อืม
สบายย่อย
อืมครับครับครับบรูไนใช่ไหม
อันนี้
ได้ผัก
ครับ
อันนี้ต้นนี้
บรูไน
ตอนมาจากครั้งก่อน
อื
สีไอ้สีต้นนี้ตอนแล้วก็ที่เหลือนั้นก็สั่งมาใหม่
ม
ทั้งแปลงเป็นพันธุ์เดียวกัน
พันเดียวมา
ครับครับพื้นที่เท่าไหร่ครับเฉพาะตรงนี้
ประมาณอ่าสามงานได้เกือบหนึ่งไร่
ประมาณเกือบหนึ่งไร่นะครับ ว่าเก็บอ่าอายุในการปลูกการเก็บเกี่ยวเป็นยังไงครับ
แล้วมัน
ก็ประมาณแปดเดือน
ในส่วนตรงนี้ อ๋อตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึง
เก็บเกี่ยวได้อืมแปดเดือน
ครบวันเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาแปดเดือน
รอบก่อนมันไม่ถึงอายุแต่ว่าผมก็ดึงค้างออกก่อนเพราะว่าเจอลูกแมลงวันทอง
อืม
อ๋อมีลูกในวันทอง
ที่เอาลูกออกประมาณสามร้อยกว่าลูก
อ๋อ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
แล้วก็เริ่มทำใหม่ไม่ทำได้แต่ว่าใจร้อน
ใช้ไม่ได้เลยเหรอ อ๋อเจอ
<laughs>
เราต้องยอมทิ้งเพื่อว่าการเรียนรู้ของเรา
อยากได้ คุณภาพค่ะ
อ่าอ่ะไปฝั่งนู้นต่อครับมีร่อนครับ
อันนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมดินเหรอคะ
ขั้นตอนเต็มดินครับผมเพราะว่า
เดี๋ยว เตียงกันหลัง
แต่ก่อนอ่ะจะเป็นอ่าใช้ระบบน้ำหยดแบบนี้
อ๋อ
อ๋อนี่ระบบน้ำหยด
อ๋อนี่คือเรา
อ่าแต่ว่า
ให้เป็น
แต่ว่าที่มาทำใหม่แบบนี้เพราะว่า
ระบบกัน
ระยะห่างของแต่ละต้น อาจจะชิดเกินแล้วก็มาทำใหม่ให้เหลือประมาณห้าสิบเซนต่อต้น
อ่า อ๋อเมื่อก่อนมันชิดเกินไป
ระยะห่างระยะห่างแต่แต่ก่อนอันนี้หกสิบเซน
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้สี่สิบเซน
อ่า
แล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่ห้าสิบเซน
อืม
พอเริ่มรื้อรื้อรื้อท่อ พี อี ตัวนี้ใหม่แล้วก็ใส่สายไมโครใหม่
อืม
สายไมโครแล้วก็ใช้ขาปัก และระบบขาปักน้ำหยด
ครับ อืม ใช้การให้น้ำแบบน้ำหยด
น้ำหยดนี่คือเราหยดเข้าไป
ใช้ระบบไอ timer อัตโนมัติ
ครับ
อ๋อแล้วก็
อ๋อ
จะสั่งการ
น้ำมันจะหยุดอยู่
มัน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 ก็ไหล
สั่งการน้ำปล่อยทีเดียวสี่ร่อง แล้วก็จะให้ระบบน้ำ น้ำหมักแล้วก็ใช้ปุ๋ย บี บางส่วน แล้วก็เริ่มเริ่มช่วงทำหวานก็ทำอีกทีประมาณสิบห้าวันก่อนเกี่ยว
อืมทำหวานนี่คือหมายถึงทำให้รสชาติหวาน
ให้รสชาติหวานใช้ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
อ๋อครับ
อ๋อ
ผสมด้วย
อืมอืมอืมเราจำเป็นต้องใช้เทคนิคตรงนี้
อันนี้เราเอา เอาต้นพันธุ์มาจากที่ไหน
สั่งมาจากเทพบูรณ์ฟาร์ม
อ๋อ
อืมต้องสั่งมาจากฟาร์มที่เขาเพาะพันธุ์โดยตรง
ใช่เป็นเป็นเป็นเทพบูรณ์ฟาร์ม
อืมครับครับ
ของ
ที่เราที่เราสั่งมาเนี่ยลำต้นมันมาถูกประมาณแค่ไหนครับ
<laughs> ไม่ครับมาเมล็ด
สั่งเมล็ดมาเลย
อ๋อเป็น
สั่งเมล็ดมา
แล้วเรามาเพาะที่นี่
เมล็ดมาเพาะเอง
มาเพาะต้นกล้าเดี๋ยวไปดูต้นกล้าก็มีต้นกล้าเพาะอยู่
เอง อ่าได้ได้ได้ครับเดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีกรอบรอบนึง
แล้วอันนี้เราปลูกประมาณกี่ต้นนะคะ
สามร้อยสี่ต้น
ประมาณกี่ต้น
อ๋อ
แต่ก่อนแต่ก่อนที่ระยะห่างหกสิบหกสิบเซนอ่ะได้สองร้อยสี่สิบแปดต้น แล้วก็มาปลูกอ่าสี่สิบห้าเซนได้สามร้อยสิบสองต้น
อ่า
แล้วก็เหลือมาปลูกอ่าห้าสิบเซนเหลือสามร้อยสี่ต้น
ห้าสิบห้าสิบเซน
สามร้อยสี่ต้น
สามร้อยสี่ต้นทั้งหมดเนาะ
หมายถึงในระยะเนี้ยดูแล้วว่าผลผลผลิตที่เราจะได้มันคุ้มค่าสุด
สามร้อยต้น มันมันโอเคกว่าแล้วก็ ที่ผ่านมาที่ผ่านมาลูกหนึ่งประมาณสามโลเก้า
อืมปกติก็ขายราคากันยังไงครับที่นี่
ต่อลูก ปกติที่ที่ที่สวนผักตาหวานที่เมลอนตาหวานตอนนี้จ่ายกิโลละร้อยแต่ถ้าที่ในห้างก็น่าจะกว่า
โลละ
อืม
น่าจะสูงกว่า
ต้องโลร้อยกว่าขึ้นไป
ประมาณร้อยห้า
แล้ว
อ่าประมาณโลละร้อยห้า
ต้น ในต้นหนึ่งเราได้ผลผลิตประมาณกี่ลูก
ไว้ลูกเดียว
อ๋อต้นละลูก
อ๋อ
ไว้ลูกเดียว
หนึ่งต้นหนึ่ง
ต้นละลูก
อ๋อก็แปลงหนึ่งก็ได้แค่สามร้อยสี่ลูก
ลูก สามร้อยกว่าลูก
สามร้อยสี่ลูกถ้าได้ทั้งหมดสามร้อยลูกลูกละสองกิโลได้หกร้อยกิโลหกหมื่น
สามร้อยสี่
คืออ่า
อืม
ใช่
ใช่ไหม
ตาม
ใช่ใช่ใช่เราเรา
ดูดูดูว่าดูว่า
ค่ะ
จำนวนต้นมันน้อย
เทียบบัญญัติไตรยางอยู่ตรง
ค่ะ
อ่าอ่าจำนวนต้นมันน้อยน้ำหนักกิโลมันน้อยแต่ผมให้อยู่ในมาตรฐานคือสองกิโลต่อลูกแต่น่าน่าจะประมาณสองกิโลกว่าเพราะปกติที่ทำมาส่วนส่วนน้อยก็กิโลครึ่ง
นั้นอืม อืม ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนมากกิโล ครึ่งเออสองกิโลครึ่งแล้วก็สองกิโลหกสองกิโลเจ็ด
โอ
ในส่วนนี้
ต่อลูกนะครับ
้
ต่อลูกต่อลูก
ต่อลูก
ผลผลิตต่อต้นนี้คือเราได้เก็บร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่อยู่ที่ฝนฟ้าอากาศด้วย
อืม อยู่ที่การดูแลรักษาครับสภาพฟ้าอากาศ
ใช่ใช่ก็เชื้อเชื้อราจะจับไหมแต่ว่าส่วนมากจะถ้าทำแบบแบบใส่ถุงแบบเนี้ยก็เชื้อราจะน้อย
อืมครับ
ถ้าจะลามก็ลามไม่ยากเพราะว่าแต่ก่อนแต่ก่อนพื้นดินแบบเนี้ยแล้วก็ตั้งถุงไม่มีไม่มีอิฐรองเพิ่งมาอิฐรองรอบรอบรอบที่สี่รอบเนี้ยเพิ่งใช้อิฐรอง
ครับ
เพราะว่ารอบก่อนนี้เป็น
อืม ทำไปศึกษาไปอืม
ลงดิน รอบที่หนึ่งลงดิน ติดเชื้อรา
อ่าครับ
รอบที่สองก็ลงดินอีก
ครับ
ก็ติดเชื้อรา
อ่าครับ
รอบที่สามใส่ถุงแต่ว่าไม่ไม่ได้ลองอิฐบล็อก
สวิตล็อกอ่า
อ่าลากระบบลากลงหากินในพื้นลงดินอีก
ก็เชื้อราขึ้น
ก็ติดเชื้อรามาบางส่วน
อ่า
ก็รอบนี้ตัดเชื้อราเชื้อราออกหมดเลยก็ใช้อิฐบล็อกรอง
อ๋อครับ
อ๋อ
ตัดระบบหากิน
ไม่ทราบไม่ทราบในส่วนของผสมตรงเนี้ยดินที่ใช้ปลูกเนี่ยครับผสมอะไรบ้าง
ผสมดินเองครับผมใช้หนึ่งต่อหนึ่ง ม
อ๋อี
อ่าขี้วัวหมักแล้วก็
ส่วนผสม ที่ว่าหมักครับ
ขี้ไก่หมัก
อืม
แล้วก็อ่าแบบดำแบบเก่า
กับตามแกบเก่า
แบบสี่ตัว
อืมคลุกเคล้าผสมกัน
ผสมกัน
ครับครับ อ๋อนี่คือหนึ่งลำต้นสามารถโตได้ในหนึ่งถุงขนาดนี้
ค่ะ
จนวันเก็บเกี่ยวได้เลย
อยู่ได้มันอยู่ได้เกือบประมาณสามเดือน
โอ
อืม้
ครับ
ลูกหนึ่งประมาณสามกิโลกว่า
อายุเท่าไหร่คะอายุต้น
อายุกัน
กว่าจะเก็บเกี่ยว
อ่าอายุกัน
อ่าประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบวันหรือว่าเจ็ดเจ็ดมันแล้วแต่ บางสายพันธุ์
อ๋อประมาณ
อ๋อ
ถ้าบางบางสายพันธุ์มันมีหลังหลังจากผสมเกสรก็สามสิบแปดถึงสี่สิบวัน
สองเดือนอืม
อ๋อนี่คือเราต้องผสมเกสรเออผสมเกสรเอง
ผสมเกสรเอง ผสมเกสรเอง
อืม
อืม
อ๋อ
ครับ
ทุกอย่าง
ต้องทำต้อง
ต้องนับวันด้วยผสมเกสรแล้วก็นับชั้นด้วยว่าจะเว้นข้อที่เท่าไหร่เว้นข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสองที่เหลือตัดทิ้งออกหมด
อืมครับ ครับ
อ๋อ
แล้วก็ผสมเกสร ไม่ไม่สามารถที่จะเว้นวันได้
อืม
วันหนึ่งดอกหนึ่งวันหนึ่งดอกหนึ่งได้แต่ละต้น เว้นกิ่งกิ่งที่กิ่งที่แปดเราผสมวันนี้เสร็จ
อ๋อ
อ่ากิ่งที่เก้าพรุ่งนี้ออกดอกถ้าเราไม่ผสมพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ก็ตัดทิ้งเลย
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้วันเดียวออกดอกเดียว
อืม
อ๋อวันละดอก
มันจะบานวันละดอกแล้วก็ต้องผสมวันนั้นวันนั้น
วันละดอก บางบางต้นบานละสองดอกก็ผสมสองต้นสองดอก
อ่า
แต่ว่าถ้าหากไม่ไม่ผสมในวันนั้นน่ะ
ครับ
ก็
เสียเลย
มันจะหุบไปเลยแล้วก็มันไปบาน
อ๋อ
มันจะทิ้งมันจะอ่า
อีกชั้นใหม่
อ่า
อ๋อคือไอ้ดอกนั้นใช้ไม่
คือมันจะเสียไปในดอกนั้น
เสียไปเลยอ่า
ได้แล้ว
ใช่อืม
ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าอยู่ถ้าอยู่ฝั่งนอกอ่ะมันจะมีแมลงช่วยผสมเกสรแต่ว่าถ้าอยู่ในโรงเรือนปิดอย่างเนี้ยไม่มี
อ่าอันนี้เราต้องช่วย
มันก็ไม่ได้
ต้นผสมเกสร
มือของคนทำ
ต้องมาช่วย
อันนี้ผสมเกสรห้าวัน
อืมสามร้อยสี่ต้น
ผสมตั้งแต่ตีแปดจนถึงตีสิบเอ็ด
อืม
อยู่ในโรงเรือนห้าวันตีแปดถึงตีสิบเอ็ดต้องอยู่ในโรงเรือนนี้ผสมเกสรได้หมด
อืม
ดอกที่ออกที่มันบาน
อ่า
ต้องเอาดอกเกสรตัวผู้จากต้นใกล้เคียง
คือ
มาผสม
มาผสมตัวเมียในต้นนั้น
ตัวเมียตัวนั้น
อ๋อคือระยะออกดอกนี่ประมาณห้าวัน
ห้าวัน
ห้า
ผสมมาเสร็จภายในห้าวันหลังจากนั้นก็
แล้วเราแยกยังไงคะว่าในดอกกับลูก
มันก็จะติดลูกแหละอ่ะ
มันจะมีมันจะมีไว้ที่กระป๋อกระป๋อตัวเมียอยู่ที่เป็นปุ่มอยู่แล้วก็ตัวผู้มันอยู่ที่ลำต้นมัน
อ๋อ
อ่าครับ
ไม่มีกระป๋อ แล้วก็เปิดเปิดกลีบดอกออกแล้วก็ผสมในกับตัวเมีย
อ๋อ
อืมต้องแยก ลักษณะของเกสรตัวผู้ตัวเมียก่อน อ่าครับ
ค่ะ
อืม
งั้นก็เดี๋ยวขอไปดูต้นกล้าหน่อยได้ไหมคะ
อ่าอ่าครับ
ตลาด ตลาดตลาด
ตลาดทั่วไป
อืมตัวไปเลยครับ
โรงพยาบาลด้วย
อ๋อ
อืมครับ
ที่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 ส่ง
สั่งสั่งทางเฟซทางไลน์
อ๋อค่ะแล้วแต่ออ
ครับครับมีการสั่งจอง
ตอนนี้ รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะลงเฟซแล้วก็
แล้วแต่ออเดอร์
จะจัดส่ง แบบระบบขนส่งด้วย
รอบนี้มีออเดอร์ยังหรือว่าปลูกก่อนแล้วก็เปิดรับออเดอร์
อ่า
มีออเดอร์ไปบางส่วนแล้ว
อ๋อ
เห็นแล้วเห็น
นี่
ออเดอร์
แล้ว
นี่ยัง
เร็ว
ว่าปลูก
ไม่ได้ลง
เร็วเร็ว
รับออเด
แปลงเลยมีออ
เร็ว
อร์มันก่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดอร์แล้ว
ออเดอร์มีบางส่วนแล้ว
เร็วเร็วเร็วโอ
เออเห็นแล้ว
อ๋อ
เคโอเค
เข้าไปดูในเพจมันก่อน
เงินตลาดนะ
เชเว็บเข้าไปดูหน่อยนึง
อ่ะขอไปดูต้นต้นกล้าหน่อย
ค่ะ อ๋อเราก็ไปดูต้น
ที่ลงไป ปักเลย เห็นไหม
นี่มันก็ยัดลงไปเลยเนาะเป็นยัดยัดยัดลงไปเลยนะ
ทำเองก็หมดนี่
ระบบน้ำ
เราเปิดระบบน้ำ
จะดูไหม
อ๋อแล้วน้ำมันออกจากทางไหนคะ
ครับครับไปดูระบบน้ำ
แต่ตัวนี้มันเป็นระบบน้ำแบบอัตโนมัติ
อ่าระบบน้ำแบบอัตโนมัติครับดูหน่อยนะครับ
นี่มันมันเดินมัน
อ๋อนี่อ๋อน้ำมันยศต้องทางนี้
ใช่มันยกเราถูกอันนั้นเลยเด็กก็นั่นเลย
อืม
อ่านี่คือระบบน้ำหยดนะครับ
นี่มันยศ
ระบบอัตโนมัติ
มันได้ตามร่อง
อืม
มันไหลตามร่องนั้น
ครับ
มันอันนี้ก็ไม่เปิดเปิดเปิด
อ๋อนี่คือหลังนี่มัน
นี่เดี๋ยวเราเรียน หนัก
อันนี้คือระบบน้ำหยดไหมอ่ะ
อ๋อตีกล้องครู
อืมระบบระบบ
กล้องครูเต้นวันนั้น
อันนี้คือระบบน้ำหยดแล้วก็อันนู้นแบบระบบ
น้ำน้ำหยด
ตัวนี้เป็นเมลอนพันธุ์แสนหวาน ตัวนี้พันธุ์แสนหวานที่ที่แต่แถว ฝั่งภาคใต้หรือว่าแถวบ้านเราคนชอบส่วนมากเป็นเนื้อสีส้ม
อืม
พันธุ์ตาข่ายตาข่ายเนื้อสีส้ม นี่มันเป็นตัวอย่าง
อันนี้อายุอายุกี่วันคะ
นั่นตัวอย่างเลย
อันนี้เพาะได้ประมาณหกวัน ต้นกล้าหกวันแต่
ถูกวัน
ปลูกวัน
ว่าตรงนี้เป็นอ่าออเรนแมน ออเรนแมนก็เป็นพันธุ์ตาข่ายด้วย พันธุ์ตาข่ายเนื้อส้มด้วย
เนื้อสีเดียวกันไหมคะเนื้อส้มอ๋อ
เนื้อส้มด้วย ทดลองมาปลูกดู แต่ว่าเห็นลำต้นก็อ้วนดี
แล้วอีกกี่วันถึงจะ
สิบวันนับจากวันเพาะเมล็ด
ของเมล็ด
แช่เมล็ดหนึ่งวัน
เป็นหนึ่งวัน
แล้วก็วันที่สองเอาเมล็ดลงลงลงตากหลุมแล้วก็
ตัดหลุม
เพาะต่ออีกประมาณแปดวัน อันนี้ได้วันที่หกที่เจ็ด
วัน อืม
ที่เจ็ดแล้วก็อีกสองวันก็
ลงแปลง
เอาต้นกล้านี่ลงแปลง
ก็ใบที่สามมันจะเริ่มใหญ่แล้ว
แล้วพอเราลงแปลงเสร็จ อีกประมาณกี่วันเราถึงจะผสม
อ่ามันจะมีประมาณ สี่สิบ ประมาณประมาณเดือนกว่าๆก็ผสมเกสรหลังจากหลังจากผสมเกสรประมาณ
เดือนกว่าๆก็ผสมเกสร
อ่าพันนี้ประมาณรู้สึกว่า มันจะมีในถุงอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดวัน เก็บเกี่ยว
เกี่ยวหลังจากผสมเกสรแล้ว
สามสิบแปดเก็บเกี่ยวแต่ว่าก่อนผสมก่อนเก็บเกี่ยวอ่ะสิบวันงดน้ำ สิบห้าวันอ่ะ ให้ปุ๋ยหวาน
อ๋องดน้ำเพื่อจะให้ปุ๋ย
ใช่
ให้หวานอ๋อ
อืม
ใช่ปุ๋ยให้ปุ๋ยหวานก่อนแล้วก็ลดงดน้ำ งดน้ำสิบวันให้ปุ๋ยหวานสิบห้าวัน ไปบวกกันดูว่ากี่วัน
ประมาณ
อยู่วันที่เจ็ดถึงห้าวัน
โอ
ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มจากการ
้ ตั้งแต่เริ่มเพาะ
การเพาะเมล็ด ก็นับย้อนหลังมาเลยหมดเลย
สิบห้าวัน
ตั้งแต่เพาะเมล็ดตั้งแต่ตั้งแต่อ่า บำรุงต้นกล้า หลังจากที่ผสมเกสรหลังจากผสมเกสรกี่วันให้ให้น้ำกี่วันแล้วก็ให้ปุ๋ยหวานกี่วันงดน้ำกี่วันเก็บเกี่ยวกี่วัน
แล้วปลูกนี่
ต้องมีตารางหมดปลูกเมลอน
จ้ะ
มันมีหนึ่งแกลบดำ แล้วก็ขี้ไก่แกลบหมักขี้วัวหมักแล้วก็แกลบเก่าแล้วก็หน้าดินบางส่วน
คือผสมคือหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลย
หนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยแต่ว่าดินกับอ่าไอ อ่าขี้ แกลบเผาอะ น้อยแกลบแกลบเผาครึ่งส่วน
อ๋อ
เพราะว่าแกลบเผามันจะเป็นดินด่างเป็นเป็นพวกไอ้ด่างแล้วก็ใส่น้อย
ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยหมักเรา
อ่าครับ
เนี่ยอันนี้ขี้วัวหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกหมักมันจะเป็น ปุ๋ยคอกล้วนๆนี่หมักเสร็จแล้ว แต่ก่อนมันจะเป็นก้อน
อืม
นี่หมักแล้ว เนี่ยมันจะไข่ยุ่ย
หมักยังไงคะ
หมักในท่อเดี๋ยวไปดู
อืมไม่ต้มอ่ะ
อ๋อ
พร้อม
อันนี้อันนี้ที่เกล็ดหมักต้องหมัก
ต้องหมักหมดเลย
หมักหมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นปุ๋ยคอกสดๆแต่ยังไม่หมัก
หมักทุกอย่าง
อันนี้ก็ยังไม่หมักถ้าไม่หมักมันจะเป็นก้อน
อ๋อ
เป็นก้อนก้อนแข็ง
อืม
แล้วถ้าไม่หมักนี่ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้แต่ไม่อินทรีย์แท้
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมันจะเจอจะพวกสารเทโบเนล่าหรือว่าสารที่ทำให้ท้องเสีย คือหมายถึงว่ามันจะมาจากมูลวัวหรือว่าขี้วัวตัวพยาธิ ต้องไปหมักผ่านกระบวนความร้อนก่อน จะมาดูมัน คือพวกหมัก มันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยพอหมักเสร็จมัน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 จะยุ่ยสลาย
อืมหมัก
ในระยะเวลาเท่าไหร่
นี่ต้องหมักสองเดือน
ส่วนส่วนผสมอะไรบ้าง
หนึ่งต่อหนึ่ง ใช้ปุ๋ยคอกหนึ่งแล้วก็
พวกหนึ่งแล้วก็
น้ำละเอียดหนึ่ง แล้วก็ อ่าถ้าเป็น อ่ามูลขี้ไก่ก็อันนี้ห้ากระสอบมูลเกล็ดหนึ่งกระสอบ กันหมัก
ต้องการ
ก็ใช้ น้ำสองร้อยลิตร กากน้ำตาลห้าลิตรแล้วก็ อี เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งลิตรแล้วก็น้ำหมักอ่า สับปะรดหนึ่งลิตร น้ำหมักหน่อกล้วยหนึ่งลิตร
อืม เราใช้ทิ้งไว้ทีนี้นะ
อันนี้เป็นน้ำหมักสับปะรด อ่าน้ำหมักเศษอาหารแล้วก็ น้ำหมัก ปลา ที่ใช้ในสวนก็เป็นสามตัวนี้แล้วก็อันนี้น้ำหมักหน่อกล้วย อันนี้น้ำหมักเหล้าขาวฮอร์โมนนมสด
อันนี้คือทำเองหมดเลยหมักเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
แล้วก็ ตอนนี้น้ำหมักเหล้าขาว
คือสูตรนี้เราไปได้มาจากที่ไหนสูตรการหมัก
ก็พริกแกงด้วย
อ๋อคิดเอง คิดเองมั่งใช้ครับ
ดูมาจาก YouTube บ้างดูจากอาจารย์บ้างแล้วก็น้ำหมักปลาเนี่ยเอามาจาก อาจารย์หลายอาจารย์แล้วก็ พามาผสมผสานเป็นสูตรน้ำหมักปลาตาหวานของเอง
อ๋อคือเรา
เอาทุกอย่างเอาทุกอย่างแล้วก็เอาแต่ละตัวมาการทำงานของแต่ละตัวคุณภาพของแต่ละตัว
คิดมา
เอามาหมักในถังเดียวกัน
อ๋อ
ถ้าจะดูสูตรน้ำหมักก็อยู่ใน ในเฟซของสวนผักตาหวานเข้าไปคลิกใน ในในหน้าของที่จะหน้าสวนผักตาหวานที่มีชื่อที่มีรูปผมถือไอ้บัตเตอร์เฮดอยู่
อ๋อ
แล้วก็คลิกในเว็บเว็บมันจะมีอยู่คลิกดูมันจะมีขั้นตอนในการทำน้ำหมักหรือว่าในหนังสือเทคโนโลยีชาวบ้าน ก็มีอยู่
อ๋อ
ของหนังสือไอ้ปฏิชนมหาชนนะ
อันนี้คือใช้เองหรือว่ามีขายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ขายขายอ๋อ
น้ำหมักปลามีขาย
อืม
น้ำหมักปลาน้ำหมักเศษอาหารมีขายแต่ว่าน้ำหมักหน่อกล้วยกับน้ำหมักสับปะรดอ่ะไม่มีขาย
ทำทำแค่ใช้เองในสวน
ใช่ใช่น้ำหมักปลากับน้ำหมักน้ำหมักปลาน้ำหมักเศษอาหารนี่ตัวนี้เป็นฮอร์โมน
คือ
ฮอร์โมนเป็นโปรตีนแต่ว่า
วิธีการใช้ยังไงคะ
อ่าสองช้อนต่อน้ำสิบหกลิตร
ใช้ฉีด
สองช้อนสองช้อนโต๊ะฉีดพ่นทางใบ
ฉีดก็ยังไง
แต่อย่าลดลาดทางนี้ก็ประมาณห้าช้อนหนึ่งต่อน้ำสิบลิตรทางบนหรือว่าแต่เป็นต้นพืชต้นใหญ่ ต้นพืชยืนต้นแต่พวกไอ้ทุเรียน พวกลองกองอ่ะ
อันนี้คือช่วย
บำรุงต้น
บำรุงต้น
เป็นเป็นโปรตีนแต่ว่าถ้าเป็นจำพวกเหมือนว่าไอ้จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือว่าจุลินทรีย์อ่า อ่า สับปะรดอ่ะ ต้องไปเน้นกระบวนการหมัก แต่ว่าต้องร่วมด้วยนะ มีพอดอด้วยใช้พอดอหนึ่งครับแต่ถ้าเป็นน้ำหมักตัวนี้ใช้พอดอสอง แต่ถ้าเป็นอาจจะพวกหมักอ่าไล่แมลงเป็นพอดอเจ็ด แต่ร่วมด้วยกับพอดอสามหมายถึงว่าไตรโคมา แต่ถ้าพอดอหกมันไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันเป็นบำบัดน้ำเสียไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยมี ถ้าพอดอพอดอหนึ่งจะเป็นจำพวกหมักดิน ครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทางวิทยาลัยเกษตรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นเกียรติในการชมสวนผักตาหวานนะครับถ้าหากว่า เกษตรกรหรือว่า คนทางบ้านที่จะสั่งซื้อในพวกผักว่าเมลอนนะครับเมลอนถ้าเป็นเมลอนต้องต้องดูยอดจองก่อนหรือว่ายอดยอดยอดเปิดจองก่อนแล้วก็ถ้าเป็นผักส่วนผักตาหวานเนี่ยมันจะมีผัก green oak red oak mini cos butterhead นะครับแล้วก็เป็นผักไทยหรือว่าเป็นพวกผักกาดขาวผักกวางตุ้งนะครับถ้าจะสั่งจองก็เป็นเบอร์โทรด้วยก็ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับอ่าศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สามหก แปดศูนย์ห้าห้านะครับอีกครั้งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สามหก แปดศูนย์ห้าห้าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสี่แปดนะครับศูนย์แปดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสี่แปดแล้วก็ถ้าจะสั่งในทางเฟซก็เฟซสวนผักตาหวานนะครับ ก็ไลน์ก็ไลน์ตามเบอร์เลยครับ
อ่านะคะ คือหวังว่าทุกคนคงคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะอ่าวันนี้ทีมศึกษาดูงานจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์จันทรัตน์เป็นอย่างมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้กับทางเรานะคะขอบคุณค่ะ